นอนคิดถึงเขา แต่เราไม่มีโอกาส จึงหยิบกระดาษมาเขียนจดหมายสักใบ
หลังจากที่อั่นสามีหรือผัวของแม่รองตายแล้วแม่บ่มีลูกบ่ครับ
มีลูกผู้หนึ่งอยู่กรุงเทพค่ะเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีจ้ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพ ตอน
คิดฮอดลูกบ่ เขาก็อยู่มีลูกมีเมียอยู่บ่ต้องไปคิดหยังหลายดอก อยู่นี่ล่ะ
บ่บ่บ่ต้องน้อยใจเดี๋ยว
นอนคิดถึงเขา แต่เราไม่มีโอกาส จึงหยิบกระดาษมาเขียนจดหมายสักใบ ก็เขียนไม่เป็น แล้วเราจะทำเช่นไร วานพวกเขียนให้ ก็อายแสนอายเพื่อนตน หนังสือหนังหา เกิดมา ไม่เคยได้อ่าน ชีวิตสมสาร ต่างบ้านต่างเมืองเลือทน พ่อแม่อาภัพขาดทรัพย์ขาดสินดิ้นรน เป็นเพราะความจน จึงไม่ได้เข้า โรงเรียน มีชายบ้านไกลมาหมายจับจอง ตั้งแต่เศร้ามอง ตัวศาลาการเรียน เมื่อปีที่แล้ว เขาส่งจดหมายแวะเวียน เราอยากจะเขียน ก็เขียนจดหมายไม่เป็น นอนคิดถึงเขา เลยเราวานเพื่อนเขียนให้ ต้องมามองไม่ เพราะเขาแย่งไปให้เห็น ไม่ใช่อื่นไกล ก็แค่จะพึ่ง <laughs> จบแล้ว มาได้อีกแล้ว
สวัสดีครับ ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คลับครับผมบอยศิริชัยครับผม
หวัดดีจ้า อีหล่าหวึ่งชัยใจเกินร้อย มื้อนี้มาหยิบปักทักลอย อยู่ในใจเกินร้อยนำบอยศิริชัย ใจจังบ่น้อย โอ้ยเมื่อยเลยซะละอ่อย
สวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ
แม่รองใจเกินร้อยจ้า
ปาดแม่รองใจเกินร้อย ฟังเสียงปาดไปลอยเสียงดีมาตั้งแต่มือใดครับ
ก็หักก็หัดฝึกไปเรื่อยๆแม่หัวหน้าจ้า
หืม แต่ก่อนเป็นนักร้องบ่
ก็ไปโรงเรียนก็เขาให้ไปร้องอยู่โรงเรียนแหมจ้าก็เลยหัดร้องไปเรื่อยๆจ้า
อ๋อแต่ว่าบ่เคยบ่บ่เคยได้ถือไมค์เคยถือไมค์ร้องเทิงเวทีบ่ครับบ่เคยเลย
บ่จ้าบ่จ้า บ่จ้า
อยู่นำหมอลำนี่ก็บ่เคย
ไปเลี้ยง บ่จ้า
อืม
ไปเลี้ยงควายก็ขึ้นนำหลังควายก็ไปร้องอยู่ในหลังควายแหมค่ะ
กล้วยบ่ตื่นติ
<laughs> จักตื่นบ่ตื่นก็นั่งร้องนั่งในหลังควายก็ร้องไปแหมพ่อวึงจ้า
กล้วยตื่น มักหลายยามอันรอเรียนแหม ตัวรอดมันคือหันรินคือจังทางเขมรแต่สันรอก อันนี้อยากเคยจากวัดบ้านอยู่ไสสันดอก
บ้านเกิดอยู่สุรินทร์แหมจ้า
คือเรียกคือว่าถือตายหามันแน่
เอาทักทายเป็นภาษาบ้านดู
นางรองโตสแรนโนเจก่อนกุยก่อนเขมรนะก่อนกุยนะ กุย
จัง
โตสแรนนะบองโตสแรนนั่นเจขแมเจกุยนู
โอ้
โตสแรนบองเจขแมเกเต้นู
โอ
แม่นหยังล่ะมึง้ แม่นหยังล่ะ
อยู่บ้านไรแง่ไรกระแต กระแต ถ้าบังบังคือว่า
เอา
บังบังกระแตเลียนเข่าเนาะไม่
บอง บองนี่ก็ว่าอ้าย
โอ้อ้ายแล้วเอิ้นเอิ้นเอิ้นเจ้าน่ะว่าอ้าย
โอ้
บองโตสโรนาเจขแมเกเต้เนาะ
เออ นานกระแตอีกแล้ว
โตสแรนนั้นบ้านบ้านแม่รองโตสแรนโน
เออ
จะเลยแม่แม่ยายโตโตสโรน้องค่ายโน
อืมได้ผัวแล้วก็ย้ายไปอยู่หนองคายน้ำผัว
อ๋อแม่นบ่แม่นบ่แม่รองครับ
แมนค่ะแมนจ้า
นั่น
บ้านเกิดเมืองนอนภูมิลำเนานี่อยู่จังหวัดสุรินทร์
จ้า
ครับแล้วก็ย้ายมามีครอบครัวอยู่จังหวัดหนองคาย
อยู่ จ้า
แล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันนี่คืออยู่หมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ
มาอยู่หมอลำใจเกินร้อยมาอยู่เป็นปีที่สี่แล้วเด้เนาะสาม
ซีล่ะค่ะ
สี่ปีแล้ว
จ้า
โนคิดพรัว เนาะ
ตนจะเจอเกินรอยนู
โนยูเนดัวคริสพรัว
ตอนแรกเกินรอยเนี่ยมีเมียมุยมุยเบียปลายบุญปรำนู
บ่เจ้าบ่คิดฮอดผัวจะมาอยู่นี่นำหมอลำนี่
เต้ มันเมียนปัวเต้
อ๋อผัวบ่มี
เต้เต้
นั่นก็แปลถูกอยู่
ผมก็รู้สึกตกใจคือกันผมบ่คิดว่าแม่รองเพิ่นสิเสียงดีปานนี้มาอยู่หมอลำใจเกินร้อยสี่ปีแล้วนะครับเป็นคนจังหวัดสุรินทร์และก็ ที่อยู่มาอยู่จังหวัดหนองคายแล้วก็มาอยู่ใจเกินร้อยเป็นปีที่สี่ มาอยู่สี่ปีเพิ่งได้ยินเสียงร้อยได้ยินเด้เห็นเพิ่นช่วงนี้กำลังเฮ็ดชุดแม่นบ่ครับ
จ้า
กำลังปักชุดเตรียมชุดสำหรับฤดูกาลใหม่ชุดที่เฮ็ดอยู่นี่คือเป็นชุดสำหรับฤดูกาลใหม่ครับผมก็เลยแอบมาได้ยินร้องเพลงออมๆอยู่แม่นนางเอกทางใดสิมาสมัครใหม่เนาะผมว่าก็เลยย่างจอบมาเบิงจอบมาเบิงจอบมาเบิง เป็นเสียงแม่รองนี่เองป๊าดฮู้จักบ่ว่าเจ้าของเสียงดี
บ่รู้แหมค่ะ
เอ้าแบบนี้ล่ะเสียงดีแม่รองแม่รองฮู้โตบ่ว่าแม่รองเสียงดีนี่
บ่รู้แหมหัวหน้า ก็เลยลองหัดร้องไปเรื่อยเรื่อยก็ร้องละร้องเล่นไป
อืม
ยามมาห้องน้ำก็ร้องอยู่ผู้เดียวแหม
อืมร้องอยู่ผู้เดียวยามเวลาเข้าห้องน้ำเดี๋ยวให้ถามชีวิตส่วนตัวแหน่แม่รองบอกว่ามาอยู่จังหวัดหนองคายนี่มาอยู่กับมาแต่งงานมามีครอบครัว
จ้า ค่ะ ค่ะ
แล้วสามีแม่รองเด้แฟนเด้
สา สามีตายแล้วค่ะ
อ๋อตาย
จ้ะ
ครับตายจักปีแล้วครับ
ปีสี่ห้าไหมคะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าตอนนี้ก็ประมาณเก้าปีแล้วโอ้
จ้ะ ค่ะ บ่แม่น
บ่แม่นสิบเก้าปีแล้ว
ตายบัดนี้ก็เลยโอ้เสร็จ
ประมาณสิบเก้าปีแล้ว
ก็เลยแม่รองตัดสินใจ แม่เลยบอกว่าย่า ย่าแฟนว่า
อ่า
สิอยู่นี่กับแม่บ่
แม่ผัว
จ้า
ครับ
ก็เลยแม่รองว่าแม่หนูบ่อยู่ดอก ผัวหนูตายแล้วหนูสิไปอยู่จั่งใด
อืม
หนูว่าจั่งซี้ แม่แม่รองว่าจั่งซี้
ครับ ครับ
อยู่กับแม่ซะลูก อยู่นี่ก็บ่อึดกินอึดอยากดอก
อืมย่า
จ้าย่า
ครับ
แต่นี่พ่อปู่ก็บอกว่าบ่ต้องไปดอกรองเอ้ย สิไปเฮ็ดหยัง
ครับ
ก็อยู่นี่ก็พอมี มีป่ายางมีป่าหยังกรีดกินว่าซั้น
อืม
บ่หนูบ่อยู่ดอกพ่อแม่ หนูสิไปอยู่บ้านเพิ่นอยู่สุรินทร์พู้นล่ะจ้า หนูว่า หนู อั่น แม่รองว่าจั่งซี้
อ๋อ หลังจากที่อั่นสามีหรือผัวของแม่รองตายแล้วแม่รองก็กลับไปมาอยู่สุรินทร์
จ้า กลับอยู่จ้า
อืม
ไปอยู่นำแม่คือเก่าอะค่ะ
เอ้าแล้วแม่รองมีมีมีครอบครัวมีสามีนี่บ่มีลูกบ่ครับ
มีลูกผู้หนึ่งอยู่กรุงเทพค่ะเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีจ้า
อ๋ออยู่กรุงเทพ ตอนนี้อายุจักปีครับ
พ.ศ. เพิ่นสามห้า พ.ศ. ลูกชายน่ะสามห้าก็สิบ่
เอ่อ ประ
ยี่ ประมาณยี่สิบเก้าบ่จ้า
ประมาณยี่สิบเก้าปี
จ้า
ลูกชายบ่ครับ
จ้า
อืมลูกชาย
เฮ็ดงานโตโยต้าอยู่ชลบุรีแหมจ้า
มีลูกคนเดียว
จ้า
ครับแม่รองก็มีหลังจากที่ผัวตายแล้วก็บ่เอาผัวใหม่เลย
บ่จ้ะ บ่เอาจ้ะ ย่าก็ให้โทรไปกรีดยางซุมื้อแต่ว่าแม่รองบ่ไปแหมค่ะ
อืม อืมครับ
สิไปอยู่ก็หนึ่ง อาวอาเพิ่นก็ ก็จั่งซั้นเนาะ
อาจสิบ่เพราะว่าเพิ่นก็เป็นครอบครัวไผครอบครัวมัน
จ้าย่าก็บอกว่ารองเอ้ย
ครับ
กลับมาอยู่กับย่าซะว่าซั้น มากรีดยางกรีดหยังให้ย่ากินให้ปู่กิน
อืม ครับ
ก็เลย อั่น แม่รองเลยว่าแม่หนูบ่ไปดอก ไปจั่งให้หนูไปอยู่จั่งใด
อืม
หนูอยู่ตัวผู้เดียวหนูบ่ไปดอกแม่
ครับ
หาแม่ก็หาผู้อื่นกรีดซะ
ลูกชายลูกชายแม่รองนี่แยกแยกกับแม่รองนี่แต่อายุจักปีครับ
เพิ่นออก อั่น จบ ม. ม. หกแหมค่ะเพิ่นละ
มหก
ค่ะ ม.
อืม
หก ก็เลยไปสมัครอาชีพ
แม่รองนี่ก็เฮ็ดงานเลี้ยงลูกจนจนเรียนจบมหก
จ้า จ้า
ครับเพิ่นเลยไปเฮ็ดงาน
จ้า
แม่รองก็เลยได้อยู่บ้านคนเดียวอยู่บ้านย่า
จ้า จ้า
ครับ
บัดนี้ย่าก็เลยบอกให้โทรไปซุมื้อแล้วโทรบอกกลับมาอยู่บ้านซะรอง กลับไปกรีดยางให้แม่ซะ
อืมเดี๋ยวนี้เพิ่นโทรมาบ่ครับ
โทรมาอยู่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้ก็ติดต่อมาอยู่แต่แม่รองบ่ไป
จ้า บ่ไปค่ะ เพราะว่ามันไปก็สิบ่ถูกกันกับอากับอาวกับ
โอ
พ่อลุงแม่ป้า เพิ่นก็เว้าเสียดสีแม่รองจั่งซั้น
้
ว่าเราทุกข์เรายากจั่งซั้นจั่งซี้บ่ว่าสิมาอาศัยเพิ่นกินแหมค่ะ
อืม อืม
ก็เลยแม่รองบ่ไปแหมจ้า
แม่รองก็เลยบ่ไป
จ้า
แล้วบัดนี้ลูกชายลูกชายอายุ
ยี่ยี่สิบเก้าปีเพิ่นก็โอนเงินมาให้ใช้อยู่ค่ะ
ยี่สิบเก้าปี ตอนนี้มีครอบครัวไปครับลูกชาย
มีแล้วค่ะ
มีครอบครัวแล้วได้ลูกสะใภ้แล้ว
จ้า
ได้หลานไป
ยังค่ะ
อ๋อยังบ่ทันได้หลาน
ทันได้ บ่ทันได้หลานจ้ะ
ลูกชายก็ติดต่อแล้วก็โอนเงินมาให้ใช้อยู่
ติดต่อซุมื้อล่ะค่ะ จ้ะ
อืมแต่ว่าเอ่อแม่รองแบบ
คิดฮอดลูกบ่เขาก็อยู่มีลูกมีเมียอยู่บ่ต้องไปคิดหยังหลายดอก อยู่นี่ล่ะ
บ่บ่บ่ต้องน้อยใจเดี๋ยว
คัน
เดี๋ยว
คันไอ้บอยหาให้สิเอาบ่ผัว
บ่จ้ะ
บ่เอาย้านเขามารังแกลูกติ
ย้านคิดไปจั่งซั้นล่ะค่ะ เพิ่น
อืมครับแม่รองก็เลยตัดสินใจบ่บ่กลับไปบ้านย่าจังหวัดหนองคายเพราะว่า
จ้า จ้า
ก็มีความเกรงใจครอบครัวของญาติพี่น้อง
แม่นค่ะ จ้า
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นครอบครัวไผครอบครัวมันเพิ่นเพิ่นเว้าเสียดสีบ่
จ้า จ้า
เอาเพิ่นเว้าว่าจั่งใดจั่งสิว่าเพิ่นเว้าเสียดสี
สิมาเฮ็ดหยัง จะไปก็ไป ก็ไปแล้วก็จักสิหวนคืนมาอยู่บ่ ผู้ ผู้อาผู้อาวก็ดาย
อืมอืม
แต่ว่าปู่ย่าน่ะเพิ่นดีอยู่จ้า แต่ว่า
อืม
พี่น้องเพิ่นก็มีสามสี่คนล่ะ จักสิมาหยัง คืนไป อั่น คืนไปแล้วบ่ต้องหวนคืนกลับมาดอก
อื
อานั่นกับอาวน่ะ
ม
เลาเว้าตลอดเลยแหละ
อืม
หัวหน้าเว้ากับแม่รองตลอดเลย
แม่รองไปแม่รองก็ไปแต่โตบ่ครับ
ค่ะ
ก็เลยน้อยใจก็เลยเกรงใจเพิ่น
แม่นค่ะ ก็เกรงใจเพิ่นก็น้อยใจ
เอาแล้วลูกลูกลูกชายเพิ่น
แต่ว่าลูกชายนั่นถิ้มย่าบ่ถิ้มย่า ก็มา ยามทีก็เสาร์อาทิตย์ก็มาหาย่าอยู่
อืม เอาเพิ่นเพิ่นก็บ่ห่วงหลานบ่
เพิ่นก็ห่วงอยู่ค่ะ เขาก็บอกว่าบักหล้า อือ คือบ่มายามย่าแหน่
อืม
ย่าคันผมอั่นสิได้มายามย่าก็ ที่ผมก็เฮ็ดโอเฮ็ดหยังก็เลยบ่ได้มาแหมหัวหน้า
อืม อืมครับ
เพิ่นก็มายามย่าอยู่ มาหาปู่หาย่าอยู่ เพิ่นก็ดีนำลูกชายอยู่ดอก
ครับ อืม
เพิ่นก็ภูมิใจอยู่ดอกกับหลานนั่นน่ะ เพิ่นว่าบักหล้ามูลมังสังขยา คันว่าจั่งนั้นนั่น พ่อมึงตายก็ย่าก็สิแบ่งให้อยู่ดอกป่ายางตั้งห้าไร่
อื มอืมอืม
เลาก็ว่าจั่งซี้
อันหมายถึงว่าหลานเพิ่นเพิ่นก็สิให้อยู่
จ้า
ครับแต่ว่าแม่รองรู้สึกว่าตัวเองตัวคนเดียวก็เลยขอออกมาแบบสู้ชีวิต
จ้า
ด้วยตัวเอง
จ้า
เลยตัดสินใจมาอยู่ใจเกินร้อย
จ้า
คือจั่งใดจั่งอยากมาอยู่ใจเกินร้อยครับ
หมู่น่ะพามาแหมหัวหน้าหมู่พามาว่าอยู่สาวน้อย
อืม ครับ
บัดนี้หมู่บอกว่า รองกูบ่ไปนำมึงเดะ เอ้า คือมึงคือบ่ไปนำกู กูสิไปอยู่สาวน้อย เอ้า มึงสิมาถิ้มกูจั่งซี้บ่ นั่นแม่รองว่าจั่งซี้
อืม อืมอืม
เพราะว่ากูเคยอยู่นำสาวน้อยแล้วกูต้องไปอยู่นำสาวน้อย หมู่ หมู่แม่รองน่ะสี่คน
หมู่ว่า ครับ
อยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
บัดนี้เดี๋ยวนี้ก็อยู่สาวน้อยล่ะค่ะ
อืมแต่ว่าแม่รองแม่รองก็ตัดสินใจมาอยู่ใจเกินร้อย
เขาโทรมาเล่นนำ จ้า ตอนนี้ขี่รถมาบัดนี้หลง หลงสนจักสิไปทางใดน้อบัดนี้โทรหาไผน้อบัดนี้ บัดนี้เลยโทรหา อั่น ครูต้อย
อืมเลยไปไปได้เบอร์หัวหน้ามาแต่ไส
เบอร์หัวหน้านั่นมันมันอยู่นำป้ายรถแหมค่ะ
โอ้อยู่นำป้ายก็เลยโทรหา
จ้า
ครับ
อยู่กรุงเทพนะจ้ะเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพหมู่ก็อยู่กรุงเทพคือกันหมู่
อืม อ๋อตอนนั้นเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพเห็นหมอลำใจเกินร้อยไปเล่นอยู่กรุงเทพเห็นนำป้ายก็เลยเอาเบอร์ไว้
จ้ะ จ้ะจ้ะ ค่ะจ้ะไปเฮ็ดก่อสร้าง
บอกว่าสักมื้อหนึ่งเราต้องมาอยู่ใจเกินร้อย
หมู่ อั่น หมู่พวกว่าป่ะเราไปสมัครเป็นหยังก็อย่าสิเป็นหยังก็อย่าเราต้องไปสมัครไว้เพิ่นว่า
อืมอืม
เอาไปก็ไปติว่าซั้นเอ้าตกลงเดะเออตกลงบัดนี้เก็บเสื้อผ้าแหมเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าใส่กระสอบปุ๋ยบัดนี้รถเสื้อผ้าเสื้อผ้าแม่รองอยู่ในรถบัสเนาะรถบัสสี่ศูนย์เจ็ดพัฒนาน่ะจักผ้าถุงจักเสื้อผ้ามันไปนำรถเขาเนาะ
อ๋อ <laughs> ลืมลืมกระเป๋าไว้เทิงรถ
ลืมเสื้อผ้าลืมเสื้อผ้าทั้งรถเฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้
ก็มาแต่โตอีหลี
มาแต่โตแหมสาดก็บ่มีหมอนก็บ่มี
สาดก็บ่มีหมอนก็บ่มี มาอยู่ใจเกินร้อยปาดแล้วก็มาอยู่เลย
บัดนี้ หมู่เลยว่ามึงคือบ่โทรไปหาเพิ่นสิโทรจั่งใดกูบ่มีเบอร์เบอร์โทรเพิ่นแหม
<laughs>
ว่าซั้นหมู่เลยว่าบ่ต้องเอาดอกไปหาซื้อเอาใหม่ซะว่าซั้น
อืม
ไปซื้อเอาหม้องใดล่ะกูบ่มีเงินจักบาทว่าซั้น
อืมเงินติดตัวก็บ่มีจักบาท
เดี๋ยว บ่จ้ะ
ติดรถติดกระเป๋าไปเลยหายไปเลย
เงินเงินในกระเป๋านั่นเหลืออยู่ประมาณประมาณแปดร้อยหรือเก้าร้อยนั่นแหละ
อืม
มันอยู่ในกระเป๋าซื้อกระเป๋ากระเป๋าดำดำกับถุงปุ๋ยสองถุงปุ๋ยนั่นแหละ
อืม
บัดนี้รถบัสก็ไปแล้วบัดนี้หมู่ก็ว่าบ่ต้องเอาแล้วเอานำกูนี่แหละเดี๋ยวกูสิแบ่งให้สามสี่ร้อยก็แบ่งกันหมู่ก็เลยไปพู้นนะไปลองมาพี้
อืมพี่น้องครับ
ไห้บัดนี้ ไห้ไห้อยู่ผู้เดียวแหม
พี่น้องครับคือแม่รองก่อนเพิ่นสิได้มาอยู่นำหมอลำใจเกินร้อยช่วงนั้นเพิ่นเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพก็เลยเห็นหมอลำใจเกินร้อยไปทัวร์คอนเสิร์ตกรุงเทพก็เลยมีความคิดความฝันว่าอยากมาอยู่นำวงหมอลำก็เลยจดเอาเบอร์ป้ายเอาเบอร์เลขเอ่อเอาเบอร์โทรศัพท์ในป้ายโฆษณาแม่นบ่ครับ
จ้ะ
ตั้งใจว่าสิมาที่นี่เก็บเอาเสื้อเอาผ้ายัดเอาเสื้อผ้าใส่กล่องใส่กะลังใส่กระปุ๋ยเอ่อใส่ถุงปุ๋ยขึ้นรถสี่ศูนย์เจ็ดพัฒนามามีมีเงินติดติดตัวอยู่แปดร้อยบาท
ค่ะแปดร้อย
อ่าแปดร้อยบาทเอาไปเอามาแบบพอตะลงรถลืมเอาของครับเงินก็หายเสื้อผ้าก็หายบ่มีเงินเลยตัดสินใจโทรมาเข้ามาอยู่บ้านใจเกินร้อยอืมบ่เคยได้เว้าเจาะลึกกับแม่รองจักเทื่อนี่เป็นครั้งแรกนะครับก็ยังคิดอยู่ว่าป๊าดคนอายุรุ่นนี้ไปจั่งใดมาจั่งใดเพิ่นบ่บ่มีครอบบ่มีครัวบ่เพราะว่าแม่รองนี่บ่บ่กลับบ้านเลยนะครับสิเป็นคนอยู่นี่ประจำนะครับสิบ่ไปไสเลยนอกจากมีงานรับจ้างอ่ารับจ้างทางอื่นนะครับอาจสิไปอาทิตย์สองอาทิตย์อิหยังสิก็สิมาปักหลักอยู่อยู่บ้านหมอลำใจเกินร้อยก็ให้เฮ็ดหน้าที่จิปาถะครับหลักๆเลยคือเฮ็ดครัว
จ้ะ
ครับแล้วก็ช่วงที่บ่ได้ออกแสดงก็คือเฮ็ดงานบ้านแล้วก็ปักชุด
จ้ะ
แม่รองรู้สึกน้อยอกน้อยใจใน โชคชะตาเจ้าของบ่ครับ
ก็น้อยใจอยู่ค่ะ น้อยใจนึกว่า หนึ่ง ทำไมน้อมา มาลำบากลำบนแท้น้อ อิหยังก็บ่มีนำเขา
อืม
คิด แม่ก็
อิหยังก็บ่มี
ยายทวดยายเฒ่าว่า
จักมาอยู่บ้านไผจักอิหยังก็สิคิดไป
คิดน้อยใจคิดก็ ก็เกรงใจแหน่ มาอยู่นำหัวหน้าก็เกรงใจแหน่ โอ้ มาอยู่นำเลาเนาะก็เกรงใจแหน่ธรรมดาแหละ จักไฟจักค่าน้ำจักอันนั้นจักอันนี้ก็เกรงใจหัวหน้า
อืม
ก็นอนคิดแหล้วหัวหน้านอนคิดซุมื้อแหละ ตั้งแต่ว่า อั่น หัวหน้าสิเอาเงินไสเลี้ยงลูกน้องแต่ละ แต่ละคนแต่ละคน ไหนสิค่าน้ำค่าไฟไหนสิโน่นอันนี้รายงรายปะทะล่ะจ้ะ
อืม
นอนคิดทุกอย่างล่ะจ้ะ
ครับ
จ้ะ
อืม คันเพื่อสิให้เป็นนักร้องปีหน้านี่สิโอเคบ่
ต้องหัดก่อนเด้อหัวหน้า
หุ่นนี่ได้อยู่เดะแต่ว่าหน้านี่ต้องเฮ็ดโบท็อกซ์หลายเติบอยู่ <laughs> สิพาไปเฮ็ดโบท็อกซ์ไปบ่ สิพาไปเฮ็ดโบท็อกซ์ไปเสริมดังบ่
ไป บ่มีเงินแหมค่ะ
เอ้าสมมุติว่ามีผู้สปอนเซอร์เพิ่นเฮ็ดให้เด้ให้เป็นนักร้อง
ไปฉีดหน้าให้มันตึงไปฉีดหน้าให้มันตึงมันสวดมันตูนมันนูน
เอาอีหล่าได้ฟังเรื่องเล่าวของแม่ร่อง หรือว่ายายร่องแบบนี้แล้ว มีหยังสิถามบ่
อันก็มีแต่ความรู้โตนนั่นล่ะเป็นลูกผู้หญิงเดี๋ยวนี้ให้ว่าทำตัวผู้เดียวกับลูกสองคนอยู่แต่ว่ากับลูกแต่ว่าก็ลูกเขาก็มีงานเฮ็ดเนาะเขาเป็นครอบเป็นครัวไปเราก็บ่ได้ดูแลลูกใกล้ชิดเบิ่งลูกอยู่ห่างห่างห่าเทื่อลูกขากเขินอันใดก็ธรรมดามันก็ต้องอาศัยแม่อาศัยพ่อบัดห่าลูกโทรมาก็สิได้เงินไสให้ลูกบาดนี้รึบ่เอา
ครับ ครับ
แม่น ลูกชายว่าแม่ ครับ แม่เข้า ธอ กอ สอนำเพิ่นบ่ ก็เข้าแทนพ่อมึงหั้นแหละหำ บัดนี้แม่ผมบ่มีเงินส่งงวดรถเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่ ก็เลยแม่รองน่ะกู้เงิน ธอ กอ ส
อืม
ห้าหมื่น
ยืมเงินธกส
บัดนี้ ยืม ธอ กอ สห้าหมื่น บัดนี้ผมสิรับผิดชอบเองดอกแม่ว่าซั้น
แต่เขาก็รับอยู่แม่นบ่
รับค่ะ รับจ้า
แสดงว่าลูกแม่รองก็
ก็ดีอยู่
ก็เป็นคนดีอยู่
ไอ้ดีแต่ว่าก็ดีเดะที่ฉลาดว่าเราไปเข้า ธอ กอ สอไว้เวลาฉุกเฉินมาเราก็ได้ไปกู้ไปยืม
อืม ครับ อีหล่ามีหยังถามแม่รองอีก
กับอันบาดนี้มาอยู่จุดนี้แล้วบาดจั่งซี้มาเห็นนักร้องเห็นหมอลำหลายหลายเห็นคอนวอยหลายหลายน่ะคิดอยากได้ผัวอีกบ่
บ่จ้า ก็เว้าอยู่ค่ะเว้า
เว้าออกจากใจจริงเดะนี่
จ้า ก็เว้านำเพิ่นอยู่จ้า แต่ก็บ่เอาดอกค่ะ ก็เว้านำเล่นนำเพิ่นไปไป
แล้วคันมีผู้มาขันอาสาว่าสิเอาเป็นลูกเป็นเมียไปอยู่นำกินกับเป็นครอบเป็นครัวสิพากันสร้างฐานะนี่แม่รองคิดว่าสิเอาบ่เขาคันเขามายอมรับจั่งซั้น
คันพูดถึงว่า คันเขาว่า เอ้ย ข้อยสิเอาเจ้า เป็นลูกเป็นเมีย คันเขาสิบ่ตั๋วบ่ต้มบ่หลอกบ่หยัง คันจั่งซั้นก็แม่รองก็สิตกลงโอเคเอานำเพิ่นอยู่จ้า
โอ้ยคือสิฮู้จักติว่าเขาสิตั๋วบ่ตั๋ว
<laughs>
เว้าอยู่เดี๋ยวนี้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ยัง
ที่ที่แรกก็ว่าบ่เอาล่ะแต่ว่าคันเอาแล้วแล้วบัดนี้ว่าเอ้ามันก็จังดีอยู่นะก็เอาแต่ว่าที่แรกจะตกลงว่าเอาให้ซิมเบิ่งซะก่อนคันมันดีมันถูกใจก็จั่งเอาทดลองเบิ่งจักปีว่าเออเอากันนี่ได้ปีหนึ่งโอ้บ่ทันผิดกันจักเที่ยตั่วอันเวียกการงานหยังเพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่ว่าจั่งซั้นเราก็จั่งตกลงเอาที่แรกก็ให้มันซิมไปซื่อซื่อเราก็ซิมมันคือกัน
เอาคันคันหามีผู้มาตกลงปลงใจเอาอีหลีหาเขามาขอนี่สิให้ผู้ใดเป็นผู้เอาค่าดองเอา
จะให้มานานแล้วค่ะค่าดองค่ะ
<laughs>
เว้าอยู่นี่แสดงว่าอยากได้ผัวอยู่ตัวนี่โอ
คันคันมัน้ผู้มันเป็นตาดีก็อยากให้เอาอยู่
เอามันบ่เป็นหยังดอกก็สิได้เบิ่งกันเป็นเพื่อนกัน
อืมที่แรกก็เป็นเพื่อน
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าอยู่นำกันมันก็ได้เป็นเพื่อนกันเดะเอาจั่งซี้ซะข้อยว่า
เออเอาจั่งใดเอา
เอาจั่งซี้ซะ
เราก็สิเป็นเฒ่าเป็นแก่ล่ะ
บ่ข้อยว่าอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
สองคนหมู่เจ้านี่เอากันซะ
โอ๊ยจั่งใดก็นอกใจเฒ่าอยู่เรือนบ่ได้ดอกมันเฒ่ามาแล้ว
ที่ เอาอันผู้นั้นก็ให้อันนั้นก็เป็นเมียอยู่บ้าน
คันคิด
ผู้มาอยู่นี่ก็เป็นเมียอยู่หม้องเฮ็ดงานตั่วเนาะ
อันมันหมดไฟแล้วแนวหมู่นั้นมันบ่มันมันคือว่ามันถิ้มมันโละถิ้ม
เอาถ้าดูแลกันยามนั้นก็ให้รองเป็นผู้ซักเสื้อซักผ้าให้
โอ๊ยบ่ให้ผู้อื่นลำบากนำดอกเอาบ่ได้
ยายรองเอาบ่เอาวึงบ่
ย้านแต่พ่อหวึงบ่เอาล่ะจ้า
<laughs> แม่นบ่บุรึมันสิว่าตั้งแต่เพิ่นบุโตเพิ่นสิว่าจั่งใดบุแหล้วอืม
ย้านแต่พ่อหวึงบ่เอาหั้นแหล้ว
แม่นบ่บุ
คันพ่อหวึงเอาก็สิเอาอยู่เดะล่ะเนาะ
อืม
เอาจั่งซี้แม่รองบ่ต้องให้แม่รองคิดหลายบ่บ่บ่ต้องเกรงใจหัวหน้าคือคือคืออ่าตรงในส่วนของค่าน้ำค่าไฟหรือค่าใช้จ่ายอ่าทั่วไปนี่มันเป็นมันเป็นรายจ่ายที่มันจำเป็นจะต้องจ่ายอยู่แล้วเพราะว่าหัวหน้าก็อยากได้คนมาเฮ็ดงานคันคนคือจั่งแม่รองจั่งซี้เฮ็ดงานช่วยได้ได้ตลอดแบบเนี้ยแม่รองบ่ต้องเกรงใจแม่รองแม่รองอะใช้แรงงานเพื่อเพื่อที่สิช่วยอ่าช่วยลดภาระของหัวหน้าแต่หัวหน้าก็สิคอย support ให้แม่รองได้อยู่ได้กินได้พักแบบนี้คือบ่ต้องเกรงใจให้คิดว่าเป็นบ้านเจ้าของเข้าใจบ่
จ้า จ้า
เออแม่รองแม่รองบ่ต้องคิดอีกเด้อบาดนี้
จ้า
อือเราก็อยู่ไปเรื่อยๆมีหยังก็เฮ็ดอันนั้นมื้อใดเมื่อยก็บ่ต้องเฮ็ดมื้อใดบ่เมื่อยก็ลุกขึ้นมาเฮ็ดเพราะว่าเวียกมันบ่อึดอยู่แล้วในบ้านเราแม่นบ่วึง
จ้า
แม่นบ่อึดเวียกนอกจากอย่าเฮ็ดคือหวึงเด้อ
เป็นหยัง
ผู้ใดเฮ็ดหยังก็ตามคันหวึงบ่อยากเฮ็ดหวึงก็เข้าไปนอนอยู่ในห้องเอิ้นปานใดก็บ่ปากเพราะว่าล็อกห้องไว้แล้ว
เอาสุดท้ายให้แม่รองร้องเพลงอีกจักเพลงหนึ่งแหน่
เพลงหยัง
เอาอีกจักเพลงหนึ่งแหน่ฝากพี่น้องแฟนคลับแล้วก็ให้แม่รองบอกกับแฟนคลับก็ได้เพื่อมีผู้ใดแฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นมามีโอกาสได้มาเยี่ยมบ้านหมอลำใจเกินร้อยหรือได้ไปเบิ่งการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยก็สามารถเข้ามาทักทายแม่รองได้แม่รองเป็นแม่ครัวเอาให้แม่รองเว้าฝากกับแฟนคลับครับ
เว้าจั่งใดล่ะหัวหน้า เว้าบ่เป็นจ้ะบัดนี้
เอาพี่น้องผู้ใดมาเบิ่งใจเกินร้อยก็มาหาแม่รองได้เด้อ เอาก็เว้าละเนาะมิ
<laughs> เว้าบ่เป็นแหม
ผู้ใดอยากเข้ามาหาก็เข้ามาอยากได้หยังแม่รองก็สิหา
อืม
เออแม่รองก็อยู่อันเออ
ให้หมดคุอันคุแนวหั้นล่ะ นอกจากเดือนกับดาว
เอาเว้าไป
ผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่ง อั่น แม่รองก็อย่าทัก อั่น ทักเข้ามาเด้อจ้า
มาเยี่ยมยามถามข่าวกันได้
ก็ มาเยี่ยมยามถามข่าวก็ได้จ้า
เอาฮ้องเพลงครับ
ผัวเขาแต่เป็นผู้บ่าวข้อย เมียบ่อยู่หนูก็จอบลอย สบตากับผัวเพิ่น แกล้งหยิกแกล้งหยอกบอกฮักไกลกระเทิน สั่งน่ารัก เสียเหลือเกิน ห้ามใจเอาไว้บ่อยู่ ยามว่า
เดี๋ยว
ม่วนบ่ล่ะ
เดี๋ยว <laughs> ว่าแต่เว้าเรื่องนี้เราก็ร้องว่าว่าแต่เว้าเรื่องให้เอากับยายหวึ่งแล้วจังไดจังร้องเพลงผัวเขาผู้บ่าวข่อยเนาะบัดนี้
ม่วนบ่
<laughs> เออบ่บ่แม่นสิมักกันอีหลีแล้วติบาดนี้เออ บ่แม่นสิมักกันอีหลีแล้วติ เออแม่รอง
อันวึ่งก็ฮักเป็นลูกเป็นเต้า
ฮักเป็นลูกเป็นเต้าเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวบ่
ฮักเป็นลูกเป็นเต้าเป็นครอบครัวเดียวกัน
บ่ทันได้ถามอยู่แม่รองอายุจักปี
ศูนย์เก้าปีมะเมียแหมจ้ะ
เกิดพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ก็ประมาณ
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า
ห้าสิบห้าสิบกว่าแล้วตัวสั่นแม่นบ่
จ้ะ
ห้าสิบกว่าสิหกสิบแล้ว
ศูนย์เก้า
ห้าสิบห้าปีแล้ว
จ้ะ
อืม
ศูนย์เก้า ปีมะเมีย
ห้าสิบห้าปีแล้ว
เกิดวันที่สิบเจ็ดมิถุนา
นะปีนี้ปีหกสี่ สิบเจ็ดมิถุนาเอ้ามื้อนี้วันที่เท่าไหร่
ค่ะ วันนี้วันที่สิบสี่ สิบสาม
สิบสี่ สิบ สิบสามแล้วสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอีกสี่มื้อวันเกิดเป็นร่อง
อืม
บึงสิมีหยังมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเนาะ
อันแม่รองคิดว่าสิเอาหยังให้วึ่งบัดนี้
จักสิเอาหยังให้ฮึ
อย่าว่าดอกทานตะวันเด้อ
เอาร้องเพลงดีๆร้องเพลงดีๆม่วนๆเอา ตั้งใจร้อง
เพลงหยังล่ะ
แบบม่วนๆเลยเอาเพลงซ่าก็ได้
เอาเพลงช้าๆนี่ล่ะ
เพลงเพลงหยังก็แบ่ง โอ้เอาเอาเอาเพลงไอ้ น้ำตาเมียซาอุเอาน้ำตาเมียซาอุ
คิดมาอุราช้ำหนัก ผัวรักไม่เคยส่งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเงินไม่มาถึงเมีย พ่อแม่ผัวรักเต็มที่ รับเงินจากพี่ที่ซาอุดีอาระเบีย ส่งมาให้ใช้กันนัวเนีย ส่วนลูกเมียนั่งเลียน้ำตา ก ก่อนไปใช้เงินเป็นก้อน ที่นาดอนก็เป็นของภรรยา เอาไปจำนองค่าประกันนายหน้าพอได้เงินฟ้าก็ทำท่าลืมเมีย
เอา
พอ
เอาแค่นี้แหละครับพี่น้องครับ
<laughs>
ขอบคุณหลาย ๆ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อยก็จะมีคลิปให้พี่น้องได้ติดตามกันไปเรื่อย ๆ อยู่ทั้งนอกบ้านแล้วก็ภายในบ้านแล้วก็อยู่หลังบ้านแบบนี้นะครับ ทุก ๆ กิจกรรมหรือสมาชิกในวงหมอลำใจเกินร้อยเฮาในช่วงนี้เฮาไปไสบ่ได้เฮาก็หากินกันอยู่จ้อๆนี่แหละเนาะวึง
หากินอยู่จั่งซี้ล่ะเลาะเรือนเลาะซานเลาะหั้วเลาะฮาวเลาะถ้วยเลาะชามเลาะแอ่งไปจั่งซี้ล่ะ
ครับไปแล้วขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย